รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
น่ากินอ่ะ
กลิ่นดีนี่จะปรุงหรือไม่ปรุงก็ได้ร้านนี้เขาบอกว่าอร่อยไม่ต้องปรุง
หรอโอ้ยแล้วสั่งแต่ก๋วยเตี๋ยวเครื่องดื่มเลยยะ
ถามดีนี่จะบอกให้ร้านนี้นอกจากก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะเขามีกาแฟด้วยนะจ๊ะนี่กาแฟสกัดเย็นโคบิล
โอ้ยของยี่ห้ออะไรเอ่ย
โคบิลจำชื่อให้ดีนะเพราะว่าเขาเป็นคนเซ็นเช็คให้พวกเรา
รู้ไหมอยากกินเลยพูดเลยอยากกินเลยอ่ะ
อันนั้นน้ำปลา
ก็สีคล้ายๆกันอ่ะ
นี่ข้างหน้านี่หยิบมาเอาสีดำมาก็ได้
เอาสีดำนะ
มากินกันดีกว่าพวกเรานานๆรวมตัวกันสักที
ได
สกัดเข้ม้ข้นเลย
เฮ้ยเฮ้ยแม่ค้า
อะไรอ่ะ
ตะเกียบมาได้มาอันเดียวจะกินยังไงอ่ะ
แกนี่โง่จริงๆเลยนะนี่เขาใช้สองอันแบบนี้ผสมกัน
โอ้โหนี่ก็ไม่บอกอ่ะ
จะได้ไม่ต้องล้างตะเกียบไง
แกก็ไปเอาใหม่ละกัน
ดีดีบ้า มันคุ้มพลาสติกอยู่ก็แกะออกสิ
เฮ้ยอีตะกะแตนน่ะชอบพูดว่าแตน
ไอ้ตะกแตน เปลี่ยนชื่อแล้ว
ชื่ออะไร
ชื่อดาว
แต่ก็ไม่บอกดีเนาะเป็นคนดีเนาะมึงบอกว่าเปลี่ยนชื่อจริงๆเนี่ยจำชื่อคนไม่ได้
เปลี่ยนชื่อแล้วนี่ว่าไป
อะไร
มีเรื่องจะเมามอย
เมามา
โอ้ยเรื่องเยอะ
เรื่องผู้ นี่ยังไม่ได้เล่าเลยนี่ใจเย็น
เฮ้ย
นางแพท
อะไร
จะถีบเพื่อนทำไมอ่ะ
รำคาญเซ็งมากเลยพูดลงพูดทีมันหรอ
มันอินไงมันอินเรื่องนี้
เรื่องอะไรเมามาเซ
เรื่องผู้ชายเว้ย นี่เรื่องผู้ชายวันก่อนเว้ยผู้ชายฉันนี่ไปเจอมาที่ตลาดสเปคเลย ผู้ชายขอเบอร์
นี่ขอเบอร์สิขอเบอร์โทรใช่ปะ
รองเท้า
อะไรอ่ะ
ทำเป็นคุยแหมนี่
ทำไมนางแพทอย่าบอกนะว่าแกนี่คือเหนือว่าฉันน่ะ
แน่นอนบอกเลยว่าฉันนี่นะเชียงใหม่เชียงรายน่านเลย
ทำไมอ่ะ
โชว์เหนือ แหมช็อตให้เต็มตัวเลยดีนี่บอกเฮียที่น้ำตาลเขาขายเป็นก้อนเหรอเนี่ย
ช็อตเยอะเลย
นี่
นี่ของฉัน
ผู้ชายของเธอเป็นยังไง
ผู้ชายที่คบกับฉันทุกคนนะเขาบอกฉันหมดแล้วว่าฉันเนี่ยดีเกินไป
โอ๊ยตายแล้วแล้วไงต่ออ่ะ
แล้วไงต่อล่ะคบกันแป๊บเดียวมันก็บอกดีเกินไปแล้วมันก็เลิก20 กว่าคน20 กว่าคนแล้วเนี่ย
เขาเรียกว่าช็อต ไม่เหมือนแฟนฉันเลยนางแพท
ทำไม
ทำไมอ่ะ
แฟนฉันเนี่ยนะ โอนให้ตลอด
เฮ้ยเขาโอนเงินให้แกใช่ปะ
โอนให้เขาโอนให้เขาเนี่ยแหละ
เดี๋ยวนี่ตื่นเต้นจนของเขาก็จะหล่นแล้วนะ
เมื่อกี้ของเรามันก็ช็อตแรงเราต้องช็อตแรงให้มันด้วย
โอ้ย
แรงไปอ่ะ
ช็อตจนโคบิลจะหล่นเลย
น้องดาวจ๋า
ดาว
ต่อหน้าต่อตาเพื่อนอ่ะ
พี่คิดถึงน้องดาวจังเลยจ้ะคิดถึงจังเลยอะ ระหว่างน้องดาวกับน้องน็อตเนี่ยใครหอมมากันจ๊ะ
ไม่รู้
น้องน็อต ดาวจะคิดถึงจังเลยเนี่ย
จ๋า อุ๊ยคนอยู่เยอะแยะอะพี่
จะกลัวทำไมล่ะคนเยอะแยะ
ก็กลัวไงเขินอาย
ไม่ต้องกลัวหรอกจ้าคิดถึงอะคิดถึง
นี่ คิดถึงขนาดไหนฮะ
ก็ขนาดแบบว่าพี่กินข้าวเนี่ยหน้าน้องก็ลอยในจานข้าวเลยจ้ะ นี่ขนาดพี่นอนดูหนังแล้วหน้าน้องก็ลอยในจอทีวีอ่ะ นี่ขนาดพี่เข้าห้องน้ำนะพี่นั่งชักโครกก็ยังลอยขึ้นมา
หน้าหนูเหรอ
จ้ะ
นี่คนไม่ใช่
ช็อตแรงจังเลย
ก็ช่วยกัน
น้องดาว
นี่พี่บรรพตน่ะชอบพูดเลยไปเรื่อยเปื่อย ใคร
อะไรเนี่ย
นี่ใครเหยียบห่างยะ
ไม่ใช่แมว หน้าตาก็ดีชื่ออะไรนะบรรพต
อ๋อบรรพตนี่พอดีพระตั้งให้อะครับเขาบอกว่าชื่อนี้ดีครับจะมีนารีอุปถัมภ์มา
ว้าวเหรอ
ชื่อพา
จ้า
อุ้ยก็พี่หล่อขนาดนี้หนูยังอยากอุปถัมภ์พี่เลยอะ
ตั้งให้ นี่นิสัยไม่ดีเดียจะง่าแฟนชาวบ้านเขาแล้วอ่ะ
แหม นี่อย่าคิดว่าไม่รู้นะแกก็คิดเหมือนกันนั่นแหละ
รู้มากอ่ะ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมมาใหม่ดีกว่าครับ
อุ๊ย
ผมไปละ
พี่บรรพตจะรีบไปไหนอะคะ
พี่บอกตรงๆเลยนะพี่ไม่มีเวลาแบบจะมาอย่างนี้เลยพี่เครียดมากเลยอ่ะ
พี่บรรพตพี่บรรพตเครียดเรื่องอะไรอะ
เครียดเรื่องเสียงเนี่ย เรื่องเสียงเป็นอะไรเนี่ยฮะ
เสียงอ่อนอ่อน
จริตจะกล้าอะไรนักหนาเนี่ย
อ่อนอ่อนนะพี่บรรพต
กระเฮี้ยนกระหือรือนะเธอ
เป็นอะไรอะคะ
พอดีโทรศัพท์พี่เสียจ้ะพี่เล่นขับเฮาไม่ได้เลยอ่ะ
อุ๊ยโทรศัพท์เสีย
ใช่
เมื่อคืนเรายังคุยโทรศัพท์กันอยู่เลยอ่ะ
ก็จริงๆเหรอ
ของหนู
ก็มันเสียจริงๆอ่ะ
เสียยังไงอ่ะ
ก็เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเสียจริงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเชื่อยังโทรศัพท์พี่เสียเชื่อยัง
อุ๊ยตาย
อุ้ย แก แฟนแกรุนแรงมากเลยอ่ะ
อย่างนี้แหละ ชอบ
น้องดาวจ๋าถ้าอย่างนั้นแล้ว พี่ขอให้น้องดาวโอนตังค่าโทรศัพท์ใหม่พี่หน่อยนะ
อุ๊ยเท่าไหร่อะคะ
5 ล้าน
5 ล้าน
เอ้าไม่เปลี่ยนเสียงอะ
พอไหม
พอสิจ๊ะ
มีพอให้ไหม จะบ้าหรือเปล่าโทรศัพท์เลย5 ล้าน
ก็ นิดเดียวเอง
แต่เดี๋ยวโอนให้เลย
โอนด้วยตั้ง5 ล้านอ่ะ
พอไหมอ่ะ
พอจ้ะเอาถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่กลับก่อนนะจ๊ะ
จะไปไหนล่ะคะจะไปไหนล่ะ
พี่ไปแล้ว ก็เดี๋ยวพี่ไปรอตังค์ไงโอนให้พี่ด้วย
อยู่ด้วยกันก่อนสิคะ
มา
น้ำมัน
โอ๊ย
โอ๊ย ตายแล้วค่ะทันโทษไม่ทันเห็นขอโทษค่ะ
เฮ้ยคนนั้นไม่ใช่ครับ
หล่อจังเลยอะค่ะ
ไม่ทราบว่าเจ็บตรงไหนบ้างครับฮะ
อุ้ย
โอ๊ยแล้วไงดูสิ
เจ็บปั๊มแล้วค่ะสงสัยขาจะพัง
อ๋อขาแพ้เหรอครับเดี๋ยวพี่อุ้มไปหาหมอนะจ๊ะน้องดาวจ๊ะแล้วถ้ายังไงเดี๋ยวโอนตังค์ให้500,000ค่ายานะจ๊ะ
อุ้ย
จะพอเหรอคะ
พอพี่จ๊ะ
เขาเป็นสองข้างเลยเดี๋ยวโอนให้ล้านหนึ่งเลย
อุ้ยขอบใจมากนะจ๊ะเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะจ๊ะไปส่งหมอก่อน
ไปเลยค่ะเดี๋ยว
ได้เลยอุ้ย
เขาไม่สบาย
เดี๋ยวพี่อุ้มเดี๋ยวพี่อุ้มนะจ๊ะ
ไม่ต้องรีบกลับนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
อยู่กันนานๆช่วยดูแลน้องเขาเลย
อ๋อได้จ้ะโอเคจ้ะไป
ดีจังเลยค่ะ
เฮ้ยนี่ไปโอนเงินให้มันทำไมอ่ะ
เป็นไงคะถนัดไหมคะ
ไม่ถนัดเลยจ้ะ
โอเคงั้นไม่เป็นไรหนูอุ้มพี่เองค่ะ
เอาไปจ้ะไปจ้ะ
โอ้ยนี่แกจะไปโอนเงินให้มันทำไมตั้งล้านนึงอ่ะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะแกไม่เห็นว่ามันอ่อยไม่โกรธไม่เกลียดมันเลยหรือไง
อุ้ยอ่อยอะไรยังแจ่มเลยผมยังชอบเลยเจ๊
ใครชอบ
ผมไง ไป หนูลืม
แหมเห็นสเปคอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ
นี่แกไม่ได้เมาอะไรนะผู้หญิงคนเนี้ยอ้อล้อ
ว่า
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
หรือว่าอะไรว่าอะไรว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือว่าอะไร
ก็ใช่ไงอีนางเหมยอ่ะพ่อแม่ไม่สั่งสอนอ้อล้อ
แล้วไป
อืม
เย้
อะไรหรอ
กลัวเนี่ยเป็นพ่อมัน ไปเลยออกจากร้านไปเลยไอ้พวกปัก
ใจเย็นเฮียอย่าเพิ่งไล่สิเอางี้เดี๋ยวอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวอีก10 ห่อเลย
แล้วไปเย้ บอกแล้วไงไม่ขายไอ้พวกปากปีจอ
อ๋อแล้วไปพวกหนูปากปีกุล
ไม่ขายไอ้พวกปากปีกุล
หนูปีชวด
ไม่ขายพวกเอา12 ปีเลยไหม ไม่ขาย
เฮียคะหนูต้องขอโทษแทนเพื่อนหนูด้วยเนี่ย
ใจเย็นสิ
อ้าวเพื่อนเป็นไซนัสทำไมไม่พาไปรักษา
เสียงหนูเป็นแบบนี้ฮะ
หรือ
ของหนู
อ๋อแล้วไป
หนูต้องขอโทษด้วยนะคะเฮียคือท่านเฮียเมื่อยตรงไหน หนูจะบีบให้ตรงนั้น
อย่างนี้ก็ค่อยยังชั่วหน่อย เลอะนั่งกันตามสบายเลยนะ เดี๋ยวอัวไปทำก๋วยเตี๋ยวส่งให้แก๊ปก่อนนะ หนู
สิบ
เดี๋ยวนะ แลกไลน์กันนะ แล้วจะไปยืนลุกกันแล้วไปเที่ยว
คุย
ไปยืนคอยรถกัน
อ๋อคอยรถ
แล้วจะพาไปเที่ยวนี่ถ่อรอง
ทองหล่อ
ทองหล่อ
โอ้โหหน้าไปบางบ่อซุปเปอร์สลิด
นี่
ไปทองหล่อเลยเหรอ
งั้นเรื่องเอาไว้กันไป
แยกกันไป
แยกกันไป
ก็ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงเลือดฉันในเสียงดนตรีเมื่อไรโดนจังหวะดีดี1
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
2 3 4ก็ถึงมีเฮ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  เฮ ไม่ร้องเลยอ่ะ
อุ้ยไม่อยากหารค่าลิขสิทธิ์อ่ะ
เอองั้นเดี๋ยวทำก๋วยเตี๋ยวให้
ไม่เป็นไรหรอกมีค่าลิขสิทธิ์อะคืออาเป็ดก็ออก
ออกค่าลิขสิทธิ์
ออกไปนอกสตูแล้วเมื่อกี้ น้ำไม่มีน้ำเอามาให้
เซ็งมาก
อะไร อะไร
เฮ้ยหล่อมากเลยอะเท่อะแบบสเปคเลยอะ
ใช่ชอบจังเลยอะผู้ชายตาแดงๆเหมือนนอนน้อยอย่างเงี้ย
เราจะทำงานหนักก็ได้
อ๋อ แล้วชอบจังเลยผู้ชายผิวหน้าไม่ตึงเหี่ยวๆอย่างเงี้ย แล้วนี่เป็นคนไม่ชอบผู้ชายผมเยอะเลยนะชอบจังเลยผู้ชายกระหม่อมบาง
ผมบางมากเลยอะ
ชอบจังผู้ชายที่ทำตัวเหมือนบึกเหมือนเท่แต่จริงๆแล้วข้างในไม่ค่อยมีท่าอะไร
รู้ได้ไงอ่ะ
เด็กเขาเล่าให้ฟัง
อ๋อ
อุ้ยดูสิกล้ามใหญ่มากเลยอะ เฮ้ยกล้ามใหญ่อกใหญ่อะ
นี่พวกเธอไม่ต้องเลยนะ
อะไร
คนนี้ ฉันเอง
นี่หยุดเลยนะ ไอ้ฉันเห็นก่อนนะหยุดนะนี่อย่านะอย่าจ้องนะคนนี้ของฉัน
อุ้ยมองไกลๆเหมือนแก่ๆแก่เลย
แล้วดูใกล้ ขอบตาแข็งแล้วขอบตาแข็งแล้ว
อุ้ยทำไมตาเขาแดงจังเลยอ่ะ
โอ้ยดูมาตาไม่แดงได้ไงอ่ะ
อุ้ยหูแดงแล้วว่าหูแดงอ่ะ
สลับที่ไหม
เฮ้ย ดูสิเฮ้ยหน้าผากเขาก็เริ่มย่นนะ
ดูสิคนอะไรไม่รู้ไปฉีดโบท็อกไม่ได้ถอกที่หน้านะไปที่อื่น
จะรู้ได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้สิซิปมันเปิดอยู่
อุ้ยดูสิ
ขอโทษครับสาว
เสียง
ผมนั่งนี้ก่อนได้ไหมครับ
เอ้ยพี่เสียงเป็นอะไรอ่ะ
เสียงขึ้นนาสิก อ๋อ
ผมรอเล่นครับ
ตลกตลก
สาวๆ ขอนั่งดีกว่าได้ไหมครับ
คุณพี่คะ
อยู่ดีๆอยากเต้นหรือว่าคันคะ
ชอบ ผมชอบไมเคิลดูการแต่งตัวครับ
พี่คะพี่คะนั่งมาตักเลยดีกว่าค่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวน้องจะหนัก
ไม่เป็นไรแล้วค่ะพี่นั่งลงตักไม่ได้ก็มานั่งเบียดกันตรงนี้นะคะพี่ขา
โอ้ได้นั่งจ้า
พี่เอานิ้วก้อยมาชี้หนูทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทานอะไรกันอยู่ครับ
เฮ้ยจะนั่งเบียดกันทำไมเล่านี่เอาโต๊ะโทษเสียชื่อร้านวัวหมด
นั่งเลยอ่ะ
นั่งหรือยัง
นั่งแล้วครับ
จะสั่งอะไร
กบผัดเผ็ดเห็ดผัดชาแตงกวายัดไส้แกงใบชะพูปูอบวุ้นเส้นอีเห็นผัดหมี่แกงกะหรี่โป๊ะแตก ป่องป้อง
อะไรไอ้ตองป้องฮีฮีนี่อะไร
ฮะไอ้ป่องป้องนี่คือไม่มีอะไรฮะแถมให้ครับ
แต่ร้านอัวไม่มีขายนะไอ้ป่องป้องฮีฮีเนี่ย
ไอ้ที่ผมสั่งไปเมื่อกี้คือผมไม่กินนะครับผมกินก๋วยเตี๋ยวครับ
อยากกินอะไรก็ทำให้เขาเลยค่ะเพราะเดี๋ยวหนูจะเปย์เองทั้งหมดเลยค่ะเฮีย
โอ้โห
เป็นไงคะ
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
คุยกันตั้งนานแล้วว่ายังไม่รู้จักชื่อเลยอ่ะ
ใช่
ชื่ออะไรคะเนี่ย
ผมชื่อปรสิตครับ
ปรสิต คนอะไรไม่รู้ว่าชื่อไม่มีสปีชีส์เลยอ่ะ
ขอบคุณที่ชม ขออนุญาตยืนดีกว่า
ทำไมคะ
กลัวไม่เห็นกางเกง
โอ้ พี่ประสิทธิ์
โอ้โห โอ้โห
พี่ทำตัวเอียงๆได้ไหมอ่ะ
ได้
อยากดูเดี๋ยวให้น้องช่วยอยากเห็นน่ะ
เท่อะ
ขอเล่นด้วยขอเล่นด้วย
ลองค่ะ ลอง
เท่จังเลยพี่
ตายแล้วดูดิเผื่อแป๊บเดียวชนะเลยกางเกงใน
อะไรอ่ะ
เข้าวิน
ยังกินไม่ได้นะยังมาไม่ครบยังกินไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวจ่ายให้ พี่
จ๋า
พี่ประสิทธิ์อ่ะ
ครับผม
มีแฟนหรือยังคะ
คือยังไม่มีครับก็อยากจะมาหาเมียแถวนี้สักคน
แสดงว่าหนูก็มีสิทธิ์ใช่ปะคะ
ได้ผมต้องเลือกก่อนนะ
เอาล่ะได้แล้วเว้ยวันนี้ได้แล้วเว้ย
ผมตรงผมสั้น
วันนี้ได้แน่
คนนี้ก็ชอบคนนี้ก็ชอบ
อุ้ย
ยักษ์รอผมนานไหมครับ
โอ้ไม่นานเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีค่ะ
พ่อเด้
ใครอ่ะ
เพื่อนเหรอคะเป็นเพื่อน
ใครเพื่อน
เนี่ยเพื่อนก็ใส่กางเกงวัยรุ่นเชียวเอวสูงด้วย
ไม่ใช่เพื่อนครับ
ใครคะ
คนนี้เขาเป็นแฟนผมเอง
ฮะ
จริงๆ
ครูปรีชานี่เหรอคะ
ครูปรีชา
ครูปรีชา
ไม่ใช่นี่เขาเป็นประหลัด
ประหลัดอะไรคะ
ประหลัดอารมณ์ดี
ยังไงคะ
ประหลัด
ที่รักอย่าเสียเวลาเลยไปช้อปปิ้งกันเถอะ
วันนี้จะไปที่ไหนเหรอจ๊ะ
จะพาไปเที่ยวห้างจ้ะ
ห้างที่ไหนห้างอะไร
ลาดดำริ
มีอยู่ไหม
เขาไฟไหม้ไปตั้งนานแล้ว
งั้นไปห้าง ATM ไปซื้อผ้า
โอ้โหนี่ตั้งแต่สมัยเรียนอนุบาลน่ะ
เป็นแฟนกันจริงๆเหรอ
ใช่
ไม่เชื่อหรอกต้องแสดงความรักให้เห็นหน่อย
เนี่ยเข้ามุกนี้แล้วจะให้เราจูบปากกันบ้างอะไรบ้าง
ใช่
ใครเขาก็เล่นกันทั้งนั้น
คิดว่าฉันไม่กล้าเหรอ
อุ้ยกูไม่กล้า
อ่ะถ้างั้นไม่ใช่
เห็นหล่อๆหุ่นดีๆเนี่ยสกปรก
ไม่ใช่แฟนกันหรอกถ้าอย่างนั้นอ่ะ
เอางี้ดีกว่า
ไม่ใช่แฟนแต่เป็นผัวเมียเลยล่ะ
ที่รักเราไปดีกว่าเบื่อชะนีพวกนี้แล้วล่ะ
ใช่
ชะนีอ่ะ
ขอโทษนั่นลูกโป่งอะ
ทำไมอะ
ของจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ เธอว่าของจริงป่ะ
ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่ปลอม ไม่เชื่อหรอกของปลอมไม่เชื่อเธอจับดูสิ
จริงเหรอ
จับสิ
ไปเถอะ
ไม่เชื่อเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
เดี๋ยวจับให้ดู
อยากคุณปรีชาอยากค่ะ
บอกว่าเป็นประหลัด
เรียกของจริงทั้งตัว
เฮ้ยนี่แฟนกันจริงๆเหรอเนี่ย
อะไรอ่ะ
อุตส่าห์หลงชอบอ่ะ
สมน้ำหน้าเป็นไงล่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่มอเตอร์ไซค์แก มอเตอร์ไซค์ลูกค้า
ของใครเขา
ยืมไป
ตอนมาเดินไม่ใช่เหรอเราอะ
ไปเถอะของใครก็ได้เราไป
ขับไปหรือเปล่าเนี่ย
เป็น
เอาแน่นะ อ๋อแต่ไม่ต้องห่วงหรอกตอนที่ฉันออกบิณฑบาตฉันก็นั่งแบบนี้แล้ว
ทำไมต้องนั่งมอเตอร์ไซค์บิณฑบาตล่ะ
เอ้าเดี๋ยวถ้าเดินไม่ทันพระวัดข้างๆมันรู้หัวโค้งมีไข่พะโล้
เหรอแล้วบอกกันยังไงอะ
เอ้าใช้วอสิ
วอยังไง
เรียกสอง ทราบแล้วเปลี่ยนไปเถอะไปลงนรกกัน
ตายแล้วอ่ะ
หมดกัน
สมน้ำหน้าเป็นไงผู้ชายในฝัน
ได้เลยคนอย่างนี้
เฮ้ยเดี๋ยวถามหน่อยนะนี่แกมาเป็นตัวประกันเขาหรือว่าแกเป็นพวกเดียวกับไอ้โจรเนี่ย
เป็นพวกเดียวกับโจรเป็นพวกเดียวกับโจรจ้ะ เป็นตัวประกันจ้ะ
นี่นินทาไม่มีโอกาสให้ร้องเลยเหรอ
เอางี้อยากจะร้องใช่ไหมเดี๋ยวจะนินทาให้
ใช่ โอเค
ขึ้นมาก่อน
เมียพี่มีชู้
เมียมีชู้ปล่อยมันไปเถอะนะคิดซะว่าเล็ก ให้มันออกไปออกมา